สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะ วันนี้เก็บยางนะคะ เก็บยาง นี่นะคะ เก็บยางเพื่อจะเอาไปขายนะคะ เก็บก้อนยางนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปล่อยกระปาดนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเขียดตะปาดนะคะ พอดีย่าเห็นอยู่ที่โอ่งนะคะ จับได้ก็จะไปปล่อยที่หนองนะคะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าเขียดตะปาดนะคะ ปล่อยเพาะพันธุ์เขียดตะปาดก่อนนะคะ มีเห็นเขียดตะปาดตัวผู้สองตัวนะคะ ตัวเมียหนึ่งตัวนะคะ จับได้ก็จะไปปล่อยนะคะ ปล่อยลงที่หนองนู่นเลยค่ะ เก็บยางไปขายด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พอดีก็ขึ้นมาเก็บยางนะคะ เก็บยางไปขายพรุ่งนี้นะคะ เราชาวสวนยางนะคะ 1 เดือนเก็บหนึ่งครั้งนะคะ บางทีก็ 2 อาทิตย์นะคะ เก็บหนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเก็บยางไว้แบบนี้นะคะ เก็บกองไว้แล้วเราก็จะยัดใส่กระสอบนะคะ นี่นะคะ จะปล่อยที่หนองนะคะ นี่คือเขียดตะปาดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ย่าจะเอามาปล่อยที่หนองนะคะ เอาไป ปล่อยไปแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าเขียดตะปาดนะคะ ปล่อยเพาะพันธุ์นะคะ โอ้ โดดได้ มันก็ดีใจนะ ที่ได้ลงหนองนะคะ ไป ไปแม่ ไป ไปลงหนอง ไปลงหนอง นี่ จะให้มันเพาะพันธุ์อยู่ที่นี่นะคะ พอหาเด้อ เอามาได้จากนู่นนะคะ ก็จะมาเพาะพันธุ์ตรงนี้นะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ น้ำก็เยอะนะคะ ก็เลยขึ้นมาอีก ตอนนั้นน้ำแห้งไปแล้ว เหลือนิดนึง นี่น้ำก็เต็มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เก็บยางค่ะ นี่ค่ะ เก็บกองไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอากระสอบมายัดใส่นะคะ ตัวนี้ก็ประมาณสามกระสอบได้หรือเปล่า ก็สองกระสอบครึ่ง โอ้ย ประมาณสองกระสอบนี่แหละ ตัวนี้สอง ตัวนู้นก็สอง เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก 7 8ประมาณได้8สอบมั้ง เนาะถึงเปล่า10สอบเนาะ กรีดตั้งนานนะคะ กรีดตั้งนานจะได้ไหมเนาะ10กระสอบ นะคะ กรีดตั้งนานแล้วอ่ะ ปล่อย เขียดตะปาดนะคะ เพื่อจะให้เขียดตะปาดออกแพร่พันธุ์เยอะๆนะคะ เขียดตะปาดนี่ถ้าเป็นไข่นะคะแซ่บอร่อยนะคะแกงเขียดตะปาดนะคะแซ่บแซ่บนะคะ ค่ะบางคนจะไม่เคยกินกลัวด้วยว่าเขียดตะปาดมือเหนียวนะคะ แต่ว่าเราน่ะกินนะคะเพราะว่ามัน อร่อยกว่าเขียดนาอีกนะ พวกเราชอบนะคะ ต้มส้มนะคะแต่ตอนนี้เราขยายพันธุ์ก่อน ให้ออกลูกขยายพันธุ์เยอะๆก่อนนะคะ พอ ไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ พอกินข้าวเที่ยงแล้วก็จะเอากระสอบมา ยัด ยางนะคะ ใส่กระสอบนะคะ แล้วก็จ้างรถไถเขาลงไป ขายนะคะเอาไปลำเลียงไว้รอขายพรุ่งนี้ค่ะ เขาเรียกว่านี่คือ ยางก้นถ้วยนะคะ เราไม่ได้ทำแผ่นยางนะคะเราทำเป็นยางก้นถ้วยนะคะ นู่นของเพื่อนนะคะของเพื่อนบ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ นู่นก็เถียงอีกเถียงหนึ่งนะคะเราก็เป็นสวนติดๆกันนะคะค่ะของเขาของเราติดกันเวลากรีดยางแล้วก็มีเพื่อนนะคะเก็บยางนี่เราก็มีเพื่อนนะคะ ค่ะ นู้นก็สวนนู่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 นนี่นะคะ ค่ะติดกันแบบนี้ก็สนุกดีนะคะ อยู่ด้วยกันเวลากินข้าวเที่ยงก็กินรวมกันนะคะ เวลาเก็บยางก็เก็บเอาแรงกันนะคะ เก็บของเขาแล้วก็เก็บของเรานะคะ ก็เอาแรงกันนะคะ นี่กองนี้ก็ประมาณ3กระสอบนะคะกองนั้น2กองนี้3ก็เป็น5นู่นอีก โอ้อาจจะได้10นั่นมั้ง ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ยังไม่ ยัดใส่กระสอบนะคะ เก็บกองไว้นี่ก่อน เรากินข้าวเที่ยงแล้วเราก็จะเอากระสอบมายัดกระสอบนะคะ เที่ยงเรานะคะตอนนี้ทำอาหารกันอยู่นะคะ กินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ พอยัดใส่กระสอบเสร็จนะคะตอนเย็นนี้เราก็กรีดอีกนะคะ งานยางนะคะ ความกระปุไว้ก่อน เราก็จะกรีดอีก หอยนี่ก็เยอะเยอะ หอยมากินยาง เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะได้กี่สอบ นี่นะคะ นี่เขาเรียกว่ายางก้นถ้วยนะคะ บางคนก็เรียกว่าขี้ยางนะคะ บางคนเขาจะทำเป็นแผ่นเนาะ แต่เราทำแบบนี้ขายง่ายค่ะ แบบนี้เราก็ยัดยัดกระสอบไปขายเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ทั้งวันแล้วค่ะ เก็บยางทั้งวันแล้วค่ะ เก็บยางค่ำแล้วก็กรีดยางต่อเลยนะคะ นี่ของเพื่อนได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เขาไม่ได้เก็บหรือเปล่าเนาะ อ๋อ ของเขายังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวไปดูก่อน ของเขาได้เยอะไหม ไปดูของเขาก่อนนะคะ ก็มีเพื่อนอยู่กันสามสี่เจ้านะคะ บนหลังเขาภูเขาปาดนี้นะคะ ไปดูก่อน เพื่อนเขาได้เยอะแล้วหรือ โอ้ ต้นยางเขาก็ใหญ่เนาะ โอ้โห นี่ ต้นใหญ่นะ โอ้โห ได้เยอะจังเลย โอ้โห จะเต็มแล้ว ของเขาก็ได้เยอะนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ